วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นวันธรรมดาของคนคนหนึ่ง เขาก็ดูบางสิ่งบางอย่างใน YouTube ครับ ท่านผู้นี้มีชื่อว่านายเทนครับ เขาไร้สาระเป็นวันๆ
ไปเล่นดีๆนะ
และท่านผู้นี้คือแซคครับ เขาชอบดูทีวีครับวันๆไม่ชอบทำ นั่งแบบนี้ตลอด เดี๋ยวจะพาไปชมห้องของผมครับ ห้องผมสะอาดจริงๆห้องของผมนะ มีหลากสีหลายสัน นี่นะครับคือห้องของผม ไม่มีอะไรมาก
ใส่หมวกนะ
และนี่คือสิ่งต่างๆที่ผมจะถ่าย แล้วผมจะพาไปดูทางนี้นะครับ นี่คือโต๊ะปิงปองครับ ผมใช้ตีเวลาว่าง เห็นไหมครับโต๊ะปิงปอง ผมใช้ตีเวลาว่างนะครับ บ้านผมขายของเกี่ยวกับพวกหัวอาหาร แล้วเกี่ยวกับบัตรเติมเงินนะครับ เราจะท่องด้วย แล้วก็ขายแก๊สด้วย และนี่คือบริเวณหน้าบ้านของผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เหมือนหน้าบ้านของคนธรรมดา เราจะเดินไป แล้วเราก็เจอลิงตัวหนึ่งครับ ลิงตัวนี้ส่องแต่กระจกเข้าวันๆเมียของเขาชื่อว่า ยังไม่อยากบอกครับตอนนี้ เป็นความลับอันสุดยอดครับ เดี๋ยวกลัวเขาอายครับ แต่เขาจะไม่กล้าเดี๋ยวเขาจะไม่กล้ากลับไปหาเมียเขาครับ ผมมีรถวิโก้คันหนึ่งครับ ราคาเกือบล้าน หรือว่าล้านนี่แหละจำไม่ได้
โอ้ฟ้องกุลา
โอ้ด่าโหด ถ้าเพื่อนลมไม่ค่อยดีเราต้องไปแล้ว เรามาถ่ายเกี่ยวกับพวก ยาฆ่าต่างๆ นี่มีเกี่ยวพวกนี้ด้วย สิ่งเยอะแยะมากมาย ไม่มีอะไรมากครับก็แค่มีแค่นี้ แล้วก็นี่ นี่อาหารหมาครับ นี่ แล้วก็นี่กระป๋องกระป๋อง แล้วก็เยอะแยะนะครับ บ้านผมไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่หรอกครับ เพราะเป็นเกี่ยวกับการขายของนะ และพี่ผมชอบทำเลอะทุกวัน ผมมีหนังสือมาแนะนำนะครับ นี่คืออะไร นี่คือคู่มือเตรียมสอบม หนึ่งครับ ผมใช้อ่านตอนผมจะสอบเข้าโรงเรียนดังๆครับ ถ้าสนใจก็หาซื้อเอาเองนะครับ และ Dictionary English ไทย ไทย English Dictionary สมบูรณ์ คำศัพท์อังกฤษกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คำ คำศัพท์ภาษาไทยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คำ สำนวนไทยอังกฤษกว่า สี่ร้อย สำนวน ศัพท์หมวดภาษาอังกฤษที่นิยมใช้งานอีกมากครับ เนาะ